พิกุลริมหนองนี่นี่นี่สีส้ม เห็นไหมนี่ สี่ลูก จะชิมลูกพิกุลเอามาแค่สองสาม
ไม่ล้างหรอก
นี่
คนเกาะ
จะเช็ดอยู่
น้ำลาย
เช็ดไป
น้ำลายล้าง
ได้ลูกพิกุลริมหนองสี่ลูก มันเป็นใยมัน
ใหญ่แล้ว
มาเดินริมหนอง ลูกๆไม่มาอีกแล้วอันนี้อะไรนี่เธอ ไข่หอยใช่ไหมน่ะ
ไหน
อยู่ตรงบัวน่ะ
อ๋อไม่รู้
อ๋อ อ๋อ ติดเชื้อ
ไข่อะไร
ไข่หอย มันมา ปักลงในโทรศัพท์ ไข่หอย
เอเลี่ยนหรือเปล่า ไข่เอเลี่ยน
บัวริมหนองสวย บัวหน้าหนาว
บัวขึ้นใช่ไหม
หน้าหนาวบัวขึ้นใช่ปะ
แต่ว่าบัวแดงอยู่ทางนั้นเยอะ
สวยเลยใช่ไหม หลานชวนอยู่ เอา โอ้ย
บัวแดงบอก
<laughs> ลูกเมื่อกี้ว่าจะชิมเช็ดอย่างดีจนเกลี้ยงเกลา
ยังไง
ตกใส่กองขี้หมาพอดี <laughs> อะไรเธอเริ่มตรงนี้